ไปดูความเสียหายนะคะจากไฟไหม้ป่าภูสะนาว ภูหินกองที่จังหวัดเลยค่ะ ล่าสุดนี้ทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด และทุกภาคส่วนรวมๆแล้วกว่า หนึ่งร้อย นาย เข้าไปเร่งทำแนวกันไฟนะคะ แต่ว่าไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าวิธีการที่จะเข้าไปได้ก็คือต้องใช้การเดินเท้าเข้าไปนะคะ ดังนั้นอุปสรรคอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องใช้เวลาด้วยนะคะคุณผู้ชม จริงๆแล้วที่ป่าภูสะนาวเนี่ยก็มีเหตุไฟไหม้นะคะ ถือว่าเกิดขึ้นต่อเนื่องเพราะว่าช่วงก่อนหน้าเนี่ยเคยไหม้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ แล้วมันก็มีเรื่องของมลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เดือดร้อนในพื้นที่ด้วยค่ะ สำหรับเหตุไฟไหม้ป่าภูสะนาวภูหินกองนะคะ เหตุเกิดขึ้นที่หลังมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด เป็นเขตรอยต่อของตำบลนาแขม แล้วก็ตำบลศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลย ทางองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสองรัก กำนันผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบ บ้านโคกสว่าง พร้อมกับประชาชนบ้านโคกสว่างกำนันตำบลนาแขม ผู้นำท้องที่และยังมีมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด กรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด รแปดพันหนึ่ง รวมๆแล้วจากหลายหน่วยงานร่วมแรงร่วมใจกันประมาณ หนึ่งร้อย นาย ก็ต้องใช้วิธีการเดินเท้าเข้าไปค่ะ เพื่อทำแนวกันไฟ พื้นที่ทั้งหมดเป็นภูเขาอย่างที่เห็นแบบนี้นะคะ แล้วต้นเพลิงเนี่ยคือไฟลุกลามจากบนเขาลงมาข้างล่าง เจ้าหน้าที่เดินเท้าขึ้นไปเพื่อทำแนวกันไฟไม่ให้ไฟลุกลามลงมาด้านล่าง การปฏิบัติงานค่อนข้างยากลำบากเลยค่ะ เพราะสภาพคือเป็นภูเขาสูงชัน แล้วเป็นป่าไผ่ด้วย เป็นป่าไม้เบญจพรรณที่มีกิ่งใบแห้งติดไฟง่ายแบบนี้ค่ะ ดังนั้นการจะเข้าไปก็ต้องอาศัยความระมัดระวัง และยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ความยากลำบากของการทำแนวกันไฟนะ
ใช่ ช่วงนี้ต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กันเยอะๆเลย เพราะว่าบางคนที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำในการดับไฟป่านะคะ